สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวนภัสสร ร่มโพรีนะคะ มาจากแผนกวิชาการจัดการสำนักงาน สาขาวิชาการจัดการสำนักงาน จัดการเรียนการสอนมีสองระดับคือ ระดับ ปวช และระดับ ปวส ระดับ ปวช ผู้สำเร็จการศึกษาที่จบม สาม หรือเทียบเท่า ระดับ ปวส
ไม่ใช่ไหมละ
ผู้สำเร็จการศึกษาที่จบ ปวช ทุกสาขาวิชาหรือเทียบเท่า สงสัยใช่ไหมคะ ว่าการเรียนระบบทวิภาคีดียังไง ระบบทวิภาคีเรียนหนึ่งปีทำงานหนึ่งปี ระหว่างเรียนมีรายได้มีงานทำสามารถทำงานได้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในการทำงาน เพราะทุกที่จะมีงานด้านเอกสารอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเลือกเรียนสาขาวิชาการจัดการสำนักงาน มีงานทำแน่นอนค่ะ
คิดดูเข้าไปเลย
โอ้แม่งโคตรดำอ่ะ อุ้ยกูยังขอ เพื่อนเพื่อน
หน้าห้อง
แหว